ผลงานประเภทกลุ่มเยาวชน กลุ่มเยาวชนรู้รักบึงโขงหลง ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ เนื่องจากโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้บึงโขงหลง ที่มีสภาพเสื่อมโทรมจากปัญหาร้านค้าของชุมชนที่ยื่นไปในน้ำ และขยะจากการท่องเที่ยว นักเรียนจึงได้ร่วมทำหลักสูตรท้องถิ่นกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และร่วมกิจกรรมกับโครงการ World Wildlife Fund ประเทศไทย หลังจากจบกิจกรรมจึงได้เล็งเห็นคุณค่าของทรัพยากรทางธรรมชาติ และได้ก่อตั้งกลุ่มเยาวชนรู้รักบึงโขงหลงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กลุ่มเยาวชนมีประสบการณ์ในการอนุรักษ์ทรัพยากรบึงโขงหลงมากว่า ยี่สิบ ปี มียุทธศาสตร์ที่ดี คุณครูออกแบบให้นักเรียนทำวิจัย เพื่อสะท้อนปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมของชุมชน โดยได้ร่วมงานกับหน่วยงานท้องที่ ท้องถิ่นในตำบล ในการศึกษาคุณภาพน้ำ นำความรู้จากการติดตามคุณภาพน้ำไปแก้ปัญหาให้ชุมชน ทั้งยังศึกษาเรื่องพืชต่างถิ่นรุกราน พืชเด่น พืชมีค่า พืชหายากและใกล้สูญพันธุ์ การจัดการขยะจากการท่องเที่ยวนำไปสู่การเฝ้าระวังผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม คู่ขนานกับภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้ประกอบการท่องเที่ยวในบึงโขงหลงได้เป็นอย่างดี ปัจจุบัน กลุ่มเยาวชนมีบทบาทเป็นภาคีเฝ้าระวังทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนผู้ประกอบการท่องเที่ยว และองค์กรพัฒนาเอกชนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ส่งผ่านกระบวนการกลุ่มทำกิจกรรมในบึงโขงหลงอย่างต่อเนื่อง ขยายเครือข่ายเพื่อทำกิจกรรมไปยังโรงเรียนประถมศึกษา รอบพื้นที่บึงโขงหลงอีกด้วย